เพราะการเดินทางทำให้เราได้สะสมประสบการณ์ใหม่ๆ ภาพความประทับใจที่สามารถมองได้ด้วยสองตาของเราเอง แต่การขับรถไกลๆ ใช้สายตานานๆ ก็ทำให้สายตารู้สึกอ่อนล้า แค่พักสายตาอย่างเดียวอาจไม่พอนะคะ แต่ก็คุ้มค่าค่ะกับการพาครอบครัวมามองวิวแบบนี้
ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ
ดูกันค่ะ
เมื่อวานขับรถมาก็ต้องไกลนะคะ ขับมาจากกรุงเทพถึงที่นี่ก็ตั้ง หก ชั่วโมงค่ะ สายตาล้ามากเลยค่ะ แต่โชคดีค่ะที่มากับนี่ค่ะ ของคู่ใจค่ะ อ๊อปไนซ์พลัส ค่ะ ดูแลดวงตาโดยตรงนะคะ ช่วยลดความเขาเรียกว่าความเมื่อยล้าของดวงตาและยังทำบำรุงสายตาด้วยนะคะ สิบหก ชนิดรวมอยู่ใน หนึ่ง เม็ดนะคะ ป้องกันเขาเรียกว่าตาจากการถูกทำลายของแสงสีฟ้า แล้วก็แสง ยู วี ที่แรงมากๆด้วยนะคะ ก็ได้เวลาเดินทางทริปต่อแล้วค่ะ ไปกันเลย ไปขึ้นรถ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อ๊อปไนซ์พลัส ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ หก ชนิด วิตามิน แปด ชนิด และแร่ธาตุอีก สอง ชนิด รวมเป็น สิบหก ชนิดค่ะ อ๊อปไนซ์พลัส ขวดเดียวครบถ้วนการดูแลสุขภาพดวงตาในทุกๆวัน